ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่หกร้อยแปดสิบเก้าพบกันอีกครั้งตอนที่หนึ่ง เพียงแค่สองสัปดาห์บ้านในป่าไผ่น้อยก็เต็มไปด้วยฝุ่นสนามเล็กๆที่เคยเงียบสงบก็เริ่มแสดงร่องรอยของการถูกปล่อยปละละเลย อูเสือผลักประตูที่นำไปยังสนามเล็กๆนั้นให้เปิดออกแล้วเดินช้าๆเข้าไปในสถานที่ที่คุ้นเคย ทันใดนั้นนางก็หยุดอยู่กลางสนามดวงตาของนางกวาดมองไปยังประตูครัวที่ลงกลอนอย่างแน่นหนา อูเสือหรี่ตาลงเล็กน้อยร่างของนางพร่ามัวก่อนที่ประตูจะถูกเตะออกอย่างแรง ร่างที่คล่องแคล่วว่องไวเคลื่อนที่ราวกับพายุหมุนขนาดย่อมอยู่ภายในมือของอูเสือก็เอื้อมไปหาร่างที่ซ่อนอยู่ในกองฟางตรงมุมห้องและคว้าขึ้นมา อย่านะ ร่างสกปรกมอมแมมถูกอูเสือลากออกมาแขนของคนผู้นั้นแกว่งไปมาอย่างรุนแรงกลางอากาศเสียงโหยหวนฟังไม่ได้สับหลุดออกจากปากของเขา นี่อาจิ้งเหรอ อูเสือมองไปยังใบหน้าเปรอะเปื้อนของคนผู้นั้นและจำได้ว่าเขาเป็นใครนางจึงปล่อยมือช้าๆและจ้องมองอาจิ้งที่อยู่ในสภาพย่ำแย่จนแทบจะจำไม่ได้ ใบหน้าที่เคยดูดีของอาจิ้งตอนนี้ก็เปื้อนดินเปื้อนฝุ่นมีฟางหลายเส้นติดอยู่ที่ผมเสื้อผ้าของเขาสกปรกยับเยินมากดูแตกต่างจากเมื่อก่อนที่สะอาดเอี่ยมเรียบร้อยจนเป็นคนละคน ตั้งแต่อาจิ้งถูกฟ้านจั่วไล่ออกจากป่าไผ่อูเสวยก็ไม่ได้พบกับอาจิ้งอีกเลยนางรู้แค่ว่าอาจิ้งกลับไปยังสำนักศึกษาเฟิงหัวและเรียนอยู่ที่นั่นในฐานะศิษย์คนหนึ่งเอ๊ะแล้วอยู่ๆทำไมเขาโผล่มาที่นี่ได้ยังไง หลังจากถูกปล่อยให้เคลื่อนไหวได้โดยอิสระอาจิ้งก็ตะเกียกตะกายคลานหนีเหมือนสัตว์ที่หวาดกลัวพร้อมกับตัวสั่นเทาเขากลับไปซ่อนตัวอยู่ใต้กองฟางที่ปกคลุมตัวเขาจนเหลือเพียงแค่ดวงตาสองข้างที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวขณะมองมายังอูเสีย อูเสียก็หรี่ตามองอย่างใช้ความคิดปฏิกิริยาของอาจิ้งนั้นแปลกมากสายตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวอย่างโจ่งแจ้งในขณะที่มองมายังนางก็ดูเหมือนว่าเขาจะจำนางไม่ได้เลยแม้แต่น้อยเพราะมันมีแต่ความหวาดกลัวและต้องการที่จะหลบหนี อูเสือก็พยายามเข้าหาเขาแต่นั่นเป็นการทำให้อาจิ้งร้องโหยหวนเสียงดังขึ้นเท่านั้น ในตอนนั้นเองปากที่อ้ากว้างของเขาก็เผยเห็นลิ้นที่ถูกตัดออกไปครึ่งหนึ่งเขาคว้าฟางที่อยู่รอบตัวขึ้นมากำหนึ่งและขว้างใส่อูเสือด้วยความกลัว เฮ้มีคนตัดลิ้นของอาจิ้ง อูเสือก็มองอาจิ้งที่เสียสติไปแล้วพลางทำหน้านิ้วคิ้วขมวดดวงตาของนางตรวจสอบไปทั่วร่างอาจิ้งและพบว่าไม่เพียงแต่ลิ้นเท่านั้นแต่นิ้วก้อยที่มือซ้ายของเขาก็ถูกตัดออกไปด้วยดูแล้วน่าจะผ่านมาสักพักเนื่องจากรอยตัดเรียบกริบนั้นตกสะเก็ดแต่สภาพแวดล้อมที่สกปรกทำให้บาดแผลเกิดอาการอักเสบหนองสีขาวและดินสีดำผสมกันเปื้อนเต็มมือและยังมีบาดแผลอื่นๆทั้งใหญ่และเล็กอยู่รอบคอซึ่งเปื้อนฝุ่นและดินทำให้เห็นไม่ชัดในตอนแรก อาจิ้งไปโดนอะไรมาเนี่ย ท่าทางของเขาตอนนี้แสดงว่าเขาเป็นบ้าไปแล้ว ดวงตาของอูเสวียก็ยังคงจ้องมองไปยังอาจิ้ง แต่เพื่อไม่กระตุ้นให้เขาร้องโหยหวนต่อไป นางจึงถอยหลังออกไปเล็กน้อย ถึงแม้นางจะไม่ชอบความซื่อและโง่ของอาจิ้ง แต่นางก็ไม่ปฏิเสธความจงรักภักดีที่อาจิ้งมีต่อฟ้านจัวอย่างไม่สั่นคลอน ฮึ เจ้าคืออูเสวียงั้นเหรอ จู่ๆ เสียงที่เต็มไปด้วยความรื่นเริงก็ดังขึ้นที่ด้านหลังของอูเสวีย อูเสวียหมุนตัวกลับไปอย่างรวดเร็ว ผู้เยาว์ที่มีใบหน้าหล่อเหลาและดูชั่วร้ายปรากฏตัวขึ้นห่างจากนางเพียงเจ็ดก้าว นั่นเป็นใบหน้าที่อูเสวียเคยพบเห็นมาก่อน ฮะ แสดงว่าเจ้าก็คืออูเสวียจริงๆสินะ บังเอิญจังเลย เมื่อผู้เยาว์ได้เห็นอูเสวีย เขาก็เริ่มยิ้มออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ ใบหน้าที่มีเสน่ห์อย่างน่าเหลือเชื่อของเขาก็ยิ่งเจิดจ้าจนตาพร่ามัวขึ้นไปอีก ด้วยรอยยิ้มที่มีเสน่ห์นั้น แต่ว่าอูเสวียไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะชื่นชมความงามของใคร เพราะคนที่ยืนอยู่ตรงหน้านางนั้น ก็คือผู้เยาว์คนเดียวกับที่นางพบที่โรงประมูลชาหลินวันนั้นนั่นเอง คนที่ก่อพายุเลือดเมื่อครั้งสังหารผู้คนที่โรงประมูลชาหลิน ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่หกร้อยเก้าสิบ พบกันอีกครั้ง ตอนที่สอง ผู้เยาว์คนนี้ก็คือกู่หญิงนั่นเอง เขาเอียงคอมองสำรวจอูเสวียตั้งแต่หัวจรดเท้า พร้อมกับรอยยิ้มที่ชั่วร้าย ทำไม เจ้าจำข้าไม่ได้งั้นเหรอ อูเสวียก็หรี่ตาลง พร้อมกับระมัดระวังตัวขึ้นมาในทันที เพราะคนผู้นี้แข็งแกร่งยิ่งกว่าเชียวชูและคนอื่นๆซะอีก เขามาจากอาณาจักรกลางอย่างเห็นได้ชัด ถึงแม้จะไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายมาจากสิบสองวิหารหรือไม่ แต่คนผู้นี้ก็เคยฆ่าคนกลุ่มใหญ่ที่โรงประมูลชาหลินได้ โดยไม่แม้แต่กระพริบตาเลย ทำให้เห็นแล้วว่าเขาเป็นคนที่อันตรายมากแค่ไหน ว่าแต่คนจากอาณาจักรกลางมาทำอะไรที่นี่ อูเสวียก็สังเกตร่างของกูหญิงอย่างรวดเร็ว และเห็นว่าในตอนนี้เขาสวมเครื่องแบบของศิษย์ของสำนักศึกษาเฟิงหัว บนหน้าอกของเขาก็ติดตราหยกของคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณเอาไว้ด้วย ไม่ต้องประสาทเสียขนาดนั้นหรอกนะถึงข้าจะเคยพูดว่าตาของเจ้าสวยมาก แต่ในเมื่อเจ้าคืออูเสวีย ข้าก็จะปล่อยดวงตาคู่นั้นไว้ที่หน้าเจ้าให้นานขึ้นอีกหน่อยก็แล้วกัน <laughs> กูหญิงพูดพร้อมกับรอยยิ้มอันชั่วร้ายของเขา แต่คำพูดของเขานั้นทำให้เย็นเยียบไปทั้งสันหลังเลยทีเดียว อูเสวียก็เริ่มทำตัวเฉยชา ขณะที่กูหญิงก็พูดคนเดียวต่อไป ถึงแม้นางจะจับเจตนาฆ่าฟันจากอีกฝ่ายไม่ได้ แต่นางก็ยังไม่กล้าลดความระมัดระวังตัวลง เมื่อกูหญิงเห็นว่าอูเสือไม่ตอบคำถามของเขา เขาก็ก้าวเข้ามาอีกสองสามก้าว ในตอนนั้นอาจิ้งที่อยู่ในกองฟางก็ตื่นกลัวจนร้องโหยหวน และตัวสั่นอย่างรุนแรงเมื่อเห็นกูหญิงเดินตรงมาที่ประตูห้องครัวอย่างช้าๆ อาจิ้งพยายามตะเกียกตะกายเข้าไปในกองฟางให้ลึกขึ้น และด้วยการดิ้นรนอย่างอาภัพอับโชคของเขาทำให้ฟางหลายเส้นลอยขึ้นไปในอากาศ ชิ เจ้ายังซ่อนตัวอยู่ที่นี่อีกงั้นหรือ เมื่อกูหญิงเห็นสภาพที่น่าสังเวชของอาจิ้ง รอยยิ้มชั่วร้ายบนใบหน้าของเขาก็กว้างยิ่งขึ้นกว่าเดิม เขาหันไปมองอูเสวีย พร้อมกับชี้ไปยังอาจิ้งและพูดว่า เจ้าจำมันได้ไหม ส่วนอูเสวียก็ไม่พูดอะไรสักคำ สีหน้าของนางยังคงเย็นชา นางไม่ได้มองข้ามเสียงโหยหวนของอาจิ้งที่เสียสติไปแล้วเมื่อเห็นกูหญิง เพราะเสียงนั้นมันเต็มไปด้วยความหวาดกลัวอย่างถึงที่สุด หืม เจ้าจำมันไม่ได้หรือ กูหญิงยิ้มขณะที่ก้าวเข้าไปใกล้มากขึ้น เขาดึงอาจิ้งออกมาจากกองฟางด้วยรอยยิ้มร่าเริงสนุกสนาน จากนั้นก็ดึงผมของอาจิ้งที่ดิ้นรนอย่างไร้ประโยชน์ลากมาตามพื้นที่เย็นเฉียบให้มาอยู่ตรงหน้าของอูเสวีย ใบหน้าของอาจิ้งปราศจากสีเลือดโดยสิ้นเชิง ปากของเขาที่ไม่สามารถพูดได้อีกต่อไป ก็ปล่อยเสียงร้องโหยหวนอย่างน่าสงสารไม่หยุดหย่อน เอ้ย เจ้าดูแตกต่างไปจากเดิมอยู่นะเนี่ย กูหญิงลูบคลางพลางมองสภาพของอาจิ้ง ทันใดนั้น ดวงตาของเขาก็ทอประกายชั่วร้ายออกมา เขาลากอาจิ้งออกไปพร้อมกับก้าวยาวๆตรงไปยังอ่างน้ำขนาดใหญ่ด้านข้าง และจับผมของอาจิ้งจากด้านหลังกดเขาลงไปในอ่าง อาจิ้งดิ้นรนอย่างบ้าคลั่ง แต่ภายใต้พละกำลังที่เหนือกว่าของกูหญิง เรี่ยวแรงที่อ่อนแอปวกเปียกของอาจิ้งจึงไม่สามารถทำอะไรได้เลย กูหญิงสนุกสนานกับภาพอาจิ้งที่ดิ้นรนตะเกียกตะกาย ดวงตาของเขาทอแววอำมหิตอยู่ภายใน ในเสี้ยววินาทีก่อนที่อาจิ้งจะขาดใจตาย กูหญิงก็ดึงอาจิ้งกลับออกมา ฮะ แบบนี้เจ้าน่าจะจำเขาได้แล้วละมั้ง กูหญิงฉีกยิ้มขึ้นขณะที่จับอาจิ้งที่หน้าซีดและเปียกปอนมาตรงหน้าของอูเสวีย น้ำจากอ่างได้ล้างเอาคราบสกปรกออกไปจากใบหน้าของอาจิ้ง ใบหน้าที่ค่อนข้างดูดีนั้นถูกผลักให้ออกมาอยู่ตรงหน้าของอูเสวีย สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและหน้าขาวซีดราวกับศพ เจ้าต้องการอะไร อูเสวียก็ถามออกไป นางมองกูหญิงอย่างเย็นชา กูหญิงก็ตอบพร้อมกับหัวเราะ ข้าได้ยินว่าเจ้าเด็กนี่เคยพูดไม่ดีถึงเจ้ามาก่อน เพราะงั้นข้าก็เลยตัดลิ้นมันซะ กูหลิงเอามืออีกข้างไปจับที่ขากรรไกรของอาจิ้ง และบังคับให้เขาอ้าปาก เพื่อเผยเห็นโคนลิ้นสั้นๆที่เหลืออยู่